ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะครับก็ได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 99 รูป ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ภาครับ ที่บริเวณหน้าโครงการชลประทานนราธิวาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสปลัดจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนรวมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 99 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาให้ทรงหายจากการประชวรและมีพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันครับ
ทั้งนี้ค่ะพระภิกษุสงฆ์เทบรรพชาอุปสมบททั้ง 99 รูปนะคะจะอยู่ปฏิบัติธรรมเทวัดประชุมชนธาราอำเภอสุไหงปาดีเพื่อศึกษาพระธรรมและปฏิบัติกิจตามพระธรรมวินัยของพระภิกษุสงฆ์นะคะพร้อมกับปฏิบัติบูชาอธิษฐานจิตด้วยความจงรักภักดีเพื่อถวายพระพรชัยมงคลค่ะ